เล็กกับน้องวันเก่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับติ่งเน่งเตงทุกค
อยู่ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official นะคะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนสะแบง
นวันนี้กลับมาถือป้ายมันบ่ลูก โอ้ยมาร่วมในขบวน
หรือว่าบ้านคุที
เสียงไผในคุณคุณเสียงไผวะไอ้ยา
คุณคุณบอ ไอ้ยาเต่งเล่งเต่งเต่งเล่งเต่งเต่งเล่งเต่ง
ไอ้ยาไผมาอ้า สวัสดีน้องน้ำมันคนสวยนางเอกคนสวยของเฮาครับ
สวัสดีครับ
เอากล่องลงหน่อยหนึ่งเนี่ยเออ
อัน
ให้เห็นหน้ากัน
เจ้าของเจ้าของต้องใส่ฟิลเตอร์ให้เขาดิ
อัน
อย่าอ่านโดนประรันคิดโดน <laughs> หน้าสดประคักด้านนี้
ฝากช่องน้องน้ำหวานด้วยครับ มาฝากในฝากแม่แม่ๆในเรื่อง
น้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official นะคะ
พี่น้อง
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ๆนะคะ
เป็นภาษาไทยเนาะ
พี่น้องมาเบิ่ง
เป็นภาษาไทยเลยค่ะพี่
ครับผม
เฮียคือเก่าลูกเต้า
น้องค่ะ ฝาก FC พี่วัดด้วยนะคะฝาก FC นะค
ฝาก ครับเต ง
เอาพ
ะ
ฝากติดตามนะครับ
ระเอกนางเอกเพิ่นเป็นหยังกันพี่น้อง
เขาไปกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะพี่น้องนะ
พระเอกกับนางเอกเพิ่นเป็นหยังกัน
กำลังโปรโมท
สัมผัสกันนัว
เอ
กันอยู่
อคือได้สัมภาษณ์กันวะ
งไม่ได้เพื่อนกันเนอะ
หัวหัวกันก่อนหนูวะไม่ได้พอกันทำที่มือแล้ว
เขาไม่ได้เพื่อนกันเนอะ
ไม่ได้พอกันเว้ย
เออ เอาอยู่นี่เอาว่าเป็นพระเอกนางเอกคือมันมันมันเล่นตลกเนี่ย
ไหลหาดกันหมด
เล่นตลกนะนะตลกครูด้วยนี่
เอา เออพี่น้อง
ตลกครูขวัญ
เขาตัวบอกว่าว่าเป็นพระเอก
เขาตัวว่าให้มาเป็น
เอ้ย
นางเอก โอ
ตลกโอ้เขาตัวให้มาเป็นนั่นพระเอก
้
อันนี้คือสิตัวให้มาเป็นนางเอกเนาะหนูว่า
นางเอก
เออ
ก็ได้แถมให้เป็นตลก
มาเป็นตลกครูตลกครูค่ะ
ว่าลิว่าเล่นตลกครับพี่น้อง
งงไหมล่ะ ฝากไปฮอดบอสโจนี่เด้อ
ว่า
วางได้ค่ะ
จะตัวคนมาอีกหลาย จังได้จะให้มาเป็นนั่นตลกครูขวัญครูเฮ็ด
ตลกคู่ควรแสดง
เออ
เออ
ว่าเมื่อนั้นนี่ก็เปิดตัวตลกกันวะนี่
เมื่อแรกเปิดตัวตลกอีก
โอ
โอ
แมนค่ะ
้พี่น้องซับคาหลอกอีกแล้วพี่น้อง
้ยชีวิต
สับขาหลอกอีกแล้วด้วยอันนี้มีแต่ความเซอร์ไพรส์
เป็นว่าข่อยต้มตุนอยู่
ตุนต้มย่างแห้งแต่ละมื้อแต่ละเดย์
อืม นี่แหละครับพี่น้องฝาก อ่าพระเอกคู่พระคู่นางของทีมงาน
ขอบคุณครับ
อ่า
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สาวน้อยละเพิ่นโชว์ครับพี่น้องเอามาอยู่ใกล้ๆกันแหน่เห็นว่าก็ได้คู่พระคู่นางก็ได้
ค่ะ เอากะสิให้ท่ายเจ้าบ่บัดนี้
เออเอาเอาหน้าออกก่อนแหน่เอ
เอาหนาออก เอาไปยังไงบ่หนาออก
อ เอาหน้าออกเอาตะข้อไว้แหม
เอาหน้าออกไปสิวะ
นี่แหละครับพี่น้องเคมีเข้ากันบักคัก
เสร็จปุ๊บยังมาแรงเขามีงานต่อ มีงานต่อตอน
แม่น
แมนค่ะอันนี้คือหน้าตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนเย็นเลยใช่ไหมคะ
เย็นด้วยนะครับ เย็ดเย็ดแต่เมื่อวาน
บ่โอ้ยอย่าว่าเถาะ
มีมหนูมาคิดยากแท้
บ่ได้ดอก ส่วนสิย่างพบปะประชาชนเนาะ
เอ้ยแต่ว่าเอาเขา
เอาเอา บ่มีเวลาได้แต่งอีกแล้วเด้
เขาบ่ได้คิดยากหรอกว่าเขามาเล่นตลก
โดย
ส่วนส่วนส่วนสิฮอด3ทุ่มมันก็ยื้อเบิดตัวพี่น้องเบิ่งแหน่
แป้งแป้งขาวโปะขึ้นก็สิจบ
เออ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งพระเอกหมู่เจ้าว่าสิเอาหน้าเอาหน้านี่จนว่าฮอด3ทุ่มจนฮอดเที่ยงคืน
เอาเจ้าเคยบ่มื้อนั้นข้อยไปถ่ายอิหยังก่อกลับขึ้นมาเด้
เออ ไปถ่ายอันนั้น
มื้อหนึ่งเต็มๆอะ
MV บ่คือตอนนั้นบ่
อิหยังจักอย่างนี่ล่ะ วันหนึ่งเต็มๆ
นายแม่ค้ายัดยัดเยียดคาเฟ่แหมเจ้าเฮาสั่งบ่สั่งแหมอันใดจังใดแหม
อืม เหยียดเหยียดคาเฟ่อีหลีบ่ทันได้สั่งอยู่เบิ่ง
ประมาณนั้นเดี๋ยวจะมาเก็บย้อนหลัง
อืม
นี่ภาษีย้อนหลังของแท้
เหยียดเหยียดคาเฟ่แม่นบ่
แม่นอันนี้อันนี้สร้างนมสดเด้อค่ะนี่
เห็นเด็กน้อยหิวข้าวก็เลยเอาน้ำมาให้ โอ้อันนี้สั่งลมสดสวัสดีค่ะ
นมสด
เป็นไงลูกมาอยู่
นมสดเด้
ให้ถามอีกอันเขาเอิ่นยังก่อนเหรอมาอยู่บ้านหลังใหม่เนาะบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นยังไงบ้าง
เออ
ความรู้สึกเรา
ก็อยู่ได้ค่ะอยู่ได้
อื
อยู่ได้แล้วเป็นจั่งใดในความหมายลูก
แต่ว่า
ม่วน
แต่ว่า
เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
แต่ว่าทันได้ปรับตัวเข้าได้ เพราะว่าซ้อมก็เลิก เลิกดึกเนาะค่ะ บัดนี้ก็ต้องได้ตื่น
อา
อือ คือจั่งมื้อนี้ก็ได้ตื่นเช้า บัดนี้ครูไก่ก็ได้ไปดึงเอาในห้องค่ะ สั่วสิตื่น
ยังปรับตัวใหม่ๆอยู่ปรับตัวยังบ่ทันคุ้นชิน100%เนาะ
แม่นค่ะ ใช่
จักหน่อยเด้อบัดนี้ อั่น รำสอดแจ้งเด้อบัดนี้ ปรับเวลานอนบัดนี้แฮ่งสิคัก
ข้อยว่าอยู่ลงสากบ่แล้วสิบ่นอนโซล้มโซตายบ่ข้อยว่าจั่งซี้
อืม
เฮ็ดให้ทันฉากบ่นี่ซั้นดอก
แรกๆแรกๆแล้วค่อยว่านี่สิได้ปรับสิได้ปรับเปลี่ยน
อืมเรื่องก็ธรรมดาล่ะเป็นเรื่องธรรมดา วัยกำลังกินกำลังนอนเนาะแม่นบ่ซั้นในวัดเจ้าว่า
อืม
เด็กน้อย13ปีเนาะ
แต่ว่าช่วงบัดนี้ช่วงซ้อม ช่วงซ้อม เขาเอิ้นหยังเขา run script เนาะ ช่วง
แม่น
ห้าวๆสองอาทิตย์ก่อนสิเปิดวงนี่
แม่น
ร่างกายสิเริ่มปรับได้เพราะว่ามันสิรันจนว่าฮอดเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนบัดก็สิมีซ้อมลำเรื่องจนสอดแจ้ง
ต้องซ้อมใหญ่
เนี่ยร่างกายช่วงนี้เรายังสิเริ่มสิปรับขึ้นได้
อืม
ก็ค่อยก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็
ก็ สู้ๆนะครับ เด็กๆนะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เก่งดอกนี่ล่ะฟัง
ฝากพ่อๆแม่ๆมีช่องนำไปนี่ลูก
ส่ำ
ยังเลยค่ะ
ทักหาอาจารย์อำนวย เดี๋ยวอั่นครูไก่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเลาก็นั่นให้เลาค่อยค่อยกำลังเปิดให้แต่ละคนละคนอยู่ตอนนี้
เออ อืมๆๆ
ค่อยเป็นค่อยไปซะก่อนลูก จั่งใดก็ต้องมีช่องเบิดทุกคนอยู่แล้ว
มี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 ช่องทาง
เพื่อที่ให้ FC เพิ่นได้ติดตามได้
การติดตามของเราอีกช่องทางหนึ่ง
อืมแม่น ช่วงนี้ก็พยายามเข้า อ่า ช่องนั้นช่องนี้
เนาะ
เฮ้ย ตกใจอีหลีนะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอแบบนี้ตลอดค่ะ
อุ้ย
อาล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 า
อยู่กับ อยู่กับศิวดลต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมนะ ทำไมนะ
เออ
หนูต้องตื่นตระหนกไว้ตลอด
เออ แทบ
แม่น
เวลาซะแล้วเนี่ย
แทบช็อกเลยเหรอ
ต้องตื่นเต้นอยู่ตลอด
แทบช็อกเลยเมื่อกี้น่ะ
ไม่น่าเชื่อ ว้าว โคตรตะลึงสุดซึ้งว้า
อุ้ยเอ้
ว
ย โทรศัพท์เกือบหล่นมือเมื่อกี้น่ะ
เกิดอะไรขึ้น นี่ต้องเป็นนักศิลป์ต้องเจอ
อ
แม่น
ื
เนี่ยง่วงง่วงต้องเจอ
ม
ต้องเจอต้องเป็นแบบนี้
จ่า
กำลังสิหลับเดี๋ยววังหันจาด
ตลอด
พอดีโทรศัพท์เลย
ฮะ
ไม่ได้
สิหลุดมือหนู
ตื่นเลยแม่นบ่
เงยตื่นทันทีทันใด
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC
กระแสตอบรับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณพ่อพ่อ
มาแล้ว
ะ
แม่แม่ทุกคนฝากไปน้ำแนกันแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้สำนี้ไปก่อนนะจ๊ะเต็งนิ่งเต็งบ๊ายบายครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบายเหมือนกันนะครับ
ครับเต็งบ๊ายบายครับเต็งเต็ง
เต่งเล้งเต็งน
ไป
นิ่งเต็ง
ะ
แล้วไปแล้ว
บ๊ายบายครับ
เต่งเล้งเต็งครับ
สะออนอยู่ดอก
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คือกันนะคะพี่น้องค่ะ
บ่ ก็คือ ก็อยากก็อยากถามอยู่เดะว่า
สวัสดีนะคะบ๊ายบายครับ
เป็นจั่งใดกับวัดศิวดลนี่เป็นหยังคือเปรี้ยงแท้นาง.